ก็จะมีแคลเซียมคาร์บอเนตก็ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับในไข่มุก ก็ไข่มุกนี่คนจีนก็ใช้กันมายาวนานเป็นเครื่องสำอาง เอามาบดเป็นแป้งนะครับ แล้วก็ ก็จะทำให้หน้าขาวก็ไม่เป็นสิวเป็นฝ้าอย่างเงี้ยครับเราเราก็ได้ไอเดียตรงนี้มาลองดูว่า มันมันมันจะได้ตรงนั้นไหมพอเราบดมาเรามาเทียบกับสีของ ผงไข่มุก ก็สีจะเข้มขึ้นนิดนึงเพราะว่าด้วยด้วยลักษณะสีธรรมชาติ ของเปลือกหอยเชอรี่นะครับก็ ซึ่งจริงๆก็อาจจะเหมาะกับผิวคนเอเชียมากกว่าผิวคนไทยมากกว่าเพราะว่าสีออกสีชมพูเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าผู้หญิงสมัยนี้ใครก็อยากแก้มออกชมพูเรื่อยๆนะครับก็จริงๆก็มีซิงค์ออกไซด์ซึ่งเป็นสารกันแดดตามธรรมชาติ เป็นเป็นเป็น natural sunscreen นะครับเราเราก็จึงเกิดความคิดว่าเออน่าจะลองมาทำเป็นครีมกันแดดดูนะครับแล้วก็ผสมกับกับครีมบำรุง แล้วก็ลองทำการทดลองหาค่า เอส พี เอฟ หรือ Sun Protection Factor นะครับ แล้วก็ทดสอบการแพ้ ในในในคน ก็ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ครับเราเราต้องการจะเอามาทำอะไรใหม่ๆแต่แต่นี่คือไม่ใช่สารเคมีเขาเรียกว่าเป็น เป็นสารธรรมชาติ เหมือนกับครีมกันแดดยี่ห้อหนึ่งนะครับที่เขาอ้างว่าเป็น physical sunscreen ซึ่งเขาไม่ใช้สารเคมีซึ่งอาจจะทำให้คนแพ้ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยครับของเราก็คล้ายๆกัน
ครีมกันแดดจากเปลือกหอยเชอรี่ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือทิ้งของเกษตรกร ผลงานการคิดค้นที่ยังไม่เคยทำมาก่อน แต่ด้วยความพยายามของทีมนักวิจัยที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์จากเปลือกหอยหลากหลาย ทั้งเป็นอาหารเลี้ยงกบ ปลาดุก โปรตีนชั้นดีของปลาจากเปลือกหอยไร้ค่า สร้างมูลค่าได้หลากหลาย ชาวบ้านพบทางออก ทีมวิจัยจากคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสารคาม ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับชาวบ้านคิดและแก้ไขกระบวนการทำงานไปพร้อมๆกัน เพื่อหาทางออกให้กับปัญหาอย่างยั่งยืน
ในขบวนการผลิตบัณฑิตเราทำการวิจัยเพื่อได้ให้ได้องค์ความรู้ใหม่ องค์ความรู้ใหม่เหล่านี้เนี่ย เรา เราต้องนำไปถ่ายทอดให้กับชุมชนเพื่อให้เขาได้ไปใช้แล้วก็ก็เกิดประโยชน์กับสังคมประเทศชาติตรงตรงนี้คลินิกเทคโนโลยีเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ดีมากเลยก็คือเป็นเหมือนกับเป็นสื่อประสานทำให้นักวิจัยในมหาวิทยาลัยนี่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้แก้ปัญหา โจทย์วิจัยคือเราไม่ได้ว่าเรานั่งนึกว่าเราอยากจะทำอะไร
หอยเชอรี่ถือได้ว่ามีโปรตีนสูง ทำให้อาจารย์โสภิตเวทยสุภาภรณ์เล็งเห็นความสำคัญของโปรตีนที่มีอยู่ในหอยเชอรี่ อีกทั้งปัจจุบันอาหารที่ใช้เลี้ยงกบและปลาดุกก็มีราคาสูง หากเป็นเกษตรกรขนาดเล็กหรือขนาดกลางที่มีทุนไม่มากนัก จะได้รับผลกระทบจากต้นทุนทางการเลี้ยงที่สูงขึ้น ทีมงานวิจัยจึงคิดดัดแปลงสูตรอาหารกบและปลาดุก โดยมีส่วนผสมหลักคือเนื้อหอยเชอรี่ รำข้าว ปลายข้าวเหนียว กากถั่วเหลืองซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชน และช่วยให้แก้ปัญหาอาหารสำเร็จรูปราคาแพงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการกำจัดหอยเชอรี่ที่ดี
เราเราให้งบประมาณสนับสนุนอยู่ตลอดเวลาแต่ด้วยความโชคดีคือผลงานของอาจารย์เหล่านี้ พอ พอเริ่มเผยแพร่ต่อสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นวชนะครับคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเมื่อมาพบเห็นเนี่ย ท่านก็บอกว่าขอให้ยื่นข้อเสนอไปขอรับทุนจากวชได้อันนี้ก็มีเพิ่มเติมกระทรวงวิทย์ก็จะเป็นจะเป็นเจ้าภาพหลักให้เราอยู่แล้ว มหาวิทยาลัยวันนี้ก็ในงานแบบนี้ก็ยังให้อยู่เหมือนเดิมคือคล้ายๆพยายามสร้างต้นแบบขึ้นมาก่อน พอมีต้นแบบเสร็จก็จะไปโชว์ตามตามนิทรรศการต่างๆที่จัดขึ้นก็จะสามารถต่อยอดได้ ส่วนขณะนี้ ทางจังหวัดเองก็ให้ความสนใจกับเราค่อนข้างมากหมายความว่าพอจังหวัดเห็นมันมีประโยชน์โดยตรงต่อพี่น้องเกษตรกร ทางจังหวัดก็มักจะให้เราออกเป็นหน่วยเคลื่อนที่ ไปพบกับพี่น้องเกษตรกรตาม อำเภอตามตำบลต่างๆตามที่จังหวัดได้ออกกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
และหลังจากที่สามารถกำจัดเปลือกหอยเชอรี่ได้เป็นปริมาณมากแล้วนะครับความท้าทายต่อไปก็คือการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะสามารถกำจัดหอยเชอรี่ได้อย่างยั่งยืนนั่นเองและนี่ก็เป็นงานที่ต้องทำร่วมกันระหว่างหน่วยงานของภาครัฐและชาวบ้านนั่นเองครับ
ช่วงรอบรั้วกระทรวงวิทย์
รอบรั้วกระทรวงวิทย์วันนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือว่าวสนะครับซึ่งเป็นหนึ่งหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าวิทยาศาสตร์เป็นรากฐานความก้าวหน้าของประเทศ วิทยาศาสตร์เป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศ แต่ก็ดูเหมือนว่าคนไทยส่วนใหญ่จะห่างไกลวิทยาศาสตร์ มองวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ไกลตัว จับต้องยาก เข้าใจยาก แต่ในวันนี้วิทยาศาสตร์จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะทำให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ หนึ่งในนั้นคือกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวส ซึ่งเป็นองค์กรที่มีความสามารถเป็นเลิศในการให้บริการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และทางด้านงานวิจัยที่มีคุณภาพ โดยพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยี ให้บริการด้านปฏิบัติการ พัฒนาระบบงานด้านคุณภาพ และรับรองความสามารถของห้องปฏิบัติการให้มีคุณภาพได้มาตรฐานสากล เพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ
กรมวิทยาศาสตร์บริการก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานวิเคราะห์ทดสอบ แล้วก็สอบเทียบนะครับ สอบเทียบนี่คือเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวิเคราะห์ทดสอบ ส่วนวิเคราะห์ทดสอบเนี่ยส่วนใหญ่จะหนักไปทางด้านด้านเคมีชีวะ และทางด้านกายภาพด้านฟิสิกส์ วิศวกรรม เชิงกลทั้งหลายเนี่ยครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ทดสอบสอบเทียบนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเราทำงานวิจัยและพัฒนาเหมือนกัน วิจัยและพัฒนานี่ก็เพื่อจะได้เทคโนโลยีที่สามารถจะถ่ายทอดออกไปสู่ชุมชนได้นะครับ อีกอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำอยู่ก็คือเรื่องของการพัฒนา นักวิเคราะห์ทดสอบ หรือนักวิทยาศาสตร์ในห้องปฏิบัติการเนี่ยนะครับ เราก็จะมีหน่วยงานที่ให้บริการหรือเรียกว่าเป็นหน่วยงาน Training Center นะครับ หรือว่าหน่วยงานฝึกอบรมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะให้ให้บริการด้านฝึกอบรมกับนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
และด้วยภารกิจหลักในการดำเนินการกำกับดูแล ส่งเสริมวิจัย พัฒนาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเสริมสร้างการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ และเพื่อพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมให้เติบโตอย่างยั่งยืน กรมวิทยาศาสตร์บริการจึงให้บริการด้านวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการ การพัฒนาระบบงานด้านคุณภาพ และการรับรองความสามารถของห้องปฏิบัติการ การวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การบริการหอสมุดและสารสนเทศ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชาติ
เริ่มต้นที่มีที่เริ่มจัดตั้งเป็นหอสมุดวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยีนะครับ ก็ตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยนะครับ ก็มีการสะสมรวบรวมเอกสารด้านวิทยาศาสตร์ ในสมัยก่อนๆนะครับ ซึ่งทั่วโลกเลยนะครับเราก็เก็บรวบรวมไว้นะครับ แล้วก็ให้บริการกับประชาชน นักศึกษา นักเรียน แล้วก็ครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งที่มาของ ข้อมูลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ แล้วเราก็เป็นหน่วยงานกลางที่กระจาย ให้ เอกสารเหล่านี้หรือให้ข้อมูลเหล่านี้ออกไปกับผู้ที่ต้องการนะครับ ก็เป็นบริการซึ่งคล้ายๆว่าเป็นบริการสาธารณะ อย่างกว้างขวางนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทางกรมวิทยาศาสตร์บริการให้บริการอยู่คือการรับรองห้องปฏิบัติการ ครับการรับรองห้องปฏิบัติการเนี่ยก็คือห้องปฏิบัติการ ที่จะได้มาตรฐานสากลนะครับ ห้องปฏิบัติการไม่ว่าฟิสิกส์เคมีชีวะทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะต้องได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะฮะ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับก็คงเคยได้ยินนะครับ ไอ เอส โอ มีหลายลักษณะนะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นี่จะเป็นเกี่ยวกับห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นกรมวิทยาศาสตร์บริการเนี่ยก็นอกเหนือจากการเป็นหน่วยงานวิเคราะห์ทดสอบเองแล้วนะครับเรายังให้บริการในการตรวจ ห้องปฏิบัติการอื่นๆ
เหล่านี้เพื่อผลักดันให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปเป็นขุมกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเพื่อให้สามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ ช่วง Science Trick and Trip คำตอบ โดยทั่วไปหอยเชอรี่จะมีอายุได้ สองถึงหก ปี และสามารถขยายพันธุ์โดยวางไข่ได้คราวละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ฟองในหนึ่งเดือน
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้าไปมีส่วนสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาให้กับคนในชุมชนนะครับรอยยิ้มของคนที่ประสบปัญหาคือกำลังใจที่สำคัญของทีมนักวิจัยที่ยังคงเดินหน้าต่อไปในการคิดค้นรูปแบบใหม่ๆที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นกลับมาพบกับรายการ Science Hit วิทยาศาสตร์ทันสมัยได้ใหม่วันอาทิตย์เวลา สิบโมงครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที แห่งนี้สวัสดีครับ